อะไรมาทดแทนได้ เมื่อถูกปฏิเสธรัก เขาเลยคิดสั้น และทิ้งจดหมายไว้พร้อมคำสาปแช่งก่อนที่จะสิ้นลม เรื่องนี้แม่เป็นคนเล่าให้ฟัง ส่วนยายเองก็รู้เหตุการณ์ดี ตอนนั้นเราจึงไปซักถามยายให้ยายเล่าให้ฟัง ยายได้เล่าว่า ยายมีลูกทั้งหมด4 คน มีเราเป็นลูกคนโต คนที่สองสมมุติว่าชื่อน้าน้อยนะครับ คนที่สามเป็นผู้ชาย สมมุติว่าชื่อจอย ส่วนคนเล็กไม่ขอเล่าถึงนะครับ เพราะตอนนั้นน้องยังเล็กอยู่จำเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยได้ ตาเสียตอนที่แม่มีอายุเพียง 13 ปี น้าน้อยอายุ 14 ปี แต่หัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลยออกโรงเรียนตั้งแต่จบป.6 แม่ไม่ได้เรียนต่อ ออกโรงเรียนมาช่วยยายทำนา แม่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว พอหมดฤดูนา แม่จะพาน้อยไปรับจ้างได้วันละไม่กี่บาท มันหนักมากนะครับสำหรับเด็กอายุเพียง 15 ปีที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว ยายเล่าว่าตอนที่แม่กำลังเป็นสาว มีหนุ่มน้อยใหญ่มาจีบมากหน้าหลายตา เรียกว่าหัวบันไดบ้านไม่เคยแห้งกันเลยทีเดียวครับ ตอนนั้นยายคงสงสารแม่ที่ต้องทำงานงกๆ จึงเอ่ยกับแม่ว่าจะให้แม่แต่งงานกับพ่อ ทั้งสองคนไม่เคยรักกันเลยครับ ไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำ แม่ก็ไม่ปฏิเสธ เพราะว่าเข้าใจดีว่าบ้านต้องการผู้นำ พ่อกับแม่โดนคุมถุงชนให้แต่งงานกันครับ ยายรู้ดีว่าแม่รักผู้ชายอีกคน ที่แต่งงานกับพ่อเพราะความจำเป็น ยายเห็นแม่ไม่มีความสุข จึงได้พูดว่าลูกสาวสองคนรักใครชอบใคร อยากแต่งกับใคร คงไม่บังคับจิตใจลูกอีกแล้ว ส่วนน้าน้อยมีหนุ่มๆต่างบ้านต่างอำเภอมาจีบไม่เว้นวัน รวมถึงน้าอ่วม น้าอ่วมเป็นหนุ่มบ้านเดียวกัน รุ่นราวคราวเดียวกันกับน้าน้อย ยายเล่าว่าน้าอ่วมชอบน้าน้อยตั้งแต่อนุบาล ตอนเด็กๆน้าอ่วมได้เงินไปโรงเรียนอาทิตย์ละ1 บาท ก็จะแบ่งมาให้น้าน้อย50 สตางค์ จนพอโตเริ่มเป็นหนุ่ม ได้อะไรก็มักเอาส่งมาให้เสมอต้นเสมอปลาย ไม่เคยเปลี่ยน แต่น้าน้อยกลับไม่เคยมีใจให้น้าอ่วมเลย แถมยังเป็นคนพูดจาแรงๆ คิดยังไงก็พูดไปอย่างนั้นครับ และจากวันนั้นมาก็มีหนุ่มต่างอำเภอคนหนึ่งมาจีบน้าน้อย ชื่อน้าพุธ น้าน้อยก็มีใจให้ จีบกันได้สักพัก น้าพุธบอกกับยายว่าจะให้แม่มาขอน้าน้อย จากนั้นยายก็ถามความสมัครใจของลูกสาว น้าน้อยก็บอกยายว่าชอบน้าพุธอยู่เหมือนกันครับ ข่าวได้ลือสะพัดอย่างรวดเร็วก่อนวันที่น้าพุธจะมาตกลงค่าสินสอด คืนนั้นน้าอ่วมได้มาหาน้าน้อยที่บ้านเรียกอยู่นานพอควรครับ แต่เรียกยังไงน้าน้อยก็ไม่ออกมาพบ ยายจึงบอกให้น้าน้อยออกมาคุยกันกับน้าอ่วม คุยกับเขาดีๆบอกกับเขาดีๆแม่ว่าเขาคงเข้าใจ น้าน้อยก็หน้าบูดหน้าบึ้งออกมาจากห้อง คืนนั้นยายยังไม่หลับนะครับ จึงได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่อย่างชัดเจน นี่เมิง มาทำไมอีกไอ้อ่วม น้าอ่วมไม่อ้อมค้อมยิงคำถามตรงๆเลย ว่าน้าน้อยจะไปแต่งงานกับหนุ่มบ้านไกลคนนั้นจริงๆหรือ น้าน้อยก็ตอบว่า ใช่ พรุ่งนี้จะตกลงค่าสินสอดกันแล้ว น้าอ่วมขอน้าน้อยว่าอย่าแต่งกับน้าพุธได้ไหม ฝ่ายนั้นได้สินสอดเท่าไหร่น้าอ่วมจะให้มากกว่าเป็นเท่าตัว น้าน้อยเลยตัดรำคาญพูดตรงๆว่าไม่เคยรักน้าอ่วมไม่เคยคิดจะรักและชาตินี้ก็ไม่รัก ต่อให้เหลือผู้ชายคนเดียวในโลกก็จะไม่เอาน้าอ่วมมาทำผัว น้าอ่วมขู่น้าน้อยว่าจะผูกคอตาย และสั่งไว้ว่าชาตินี้จะรักน้าน้อยคนเดียว และจะรักน้าน้อยทุกๆชาติไป น้าน้อยก็คิดว่าเป็นแค่คำขู่น้าอ่วมคงไม่กล้าทำจริงๆหรอกครับ เลยไล่น้าอ่วมกลับบ้าน ส่วนน้าน้อยก็กลับเข้าห้องไปนอน ยายเองซึ่งนอนแอบฟังตอนนั้นก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่คิดว่าน้าอ่วมจะรักแรงถึงขนาดยอมตาย พอรุ่งเช้ามามีคนมาเล่าให้ฟังว่าน้าอ่วมผูกคอตาย ยายจึงวิ่งไปดูส่วนน้าน้อยช็อกมากครับ พอยายไปถึงบ้านน้าอ่วม ก็ได้ยินเสียงร่ำไห้ระงมทั้งบ้าน สงสัยจะตายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว และพบจดหมายลาตายหนึ่งฉบับที่น้าอ่วมเขียนไว้ก่อนตาย สำหรับในวันนั้นหมอผีก็มาทำพิธีกันบ้านคล้ายๆกับปิดหมู่บ้านครับ คนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าตอนนั้นแม่ตั้งท้องเราประมาณ7 เดือนเป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวพ่อกับแม่ไม่ได้กลับเข้ามาในหมู่บ้านมานานแล้วครับ ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่พ่อจะตีข้าว น้าจ่อยกับเพื่อนมาอยู่ที่ทุ่งนากับแม่ตั้งแต่คนมัดข้าวเข้ามาไว้ที่ลานกองกองกันไว้แล้ว หนุ่มๆวัยรุ่นก็ช่วยกันตีข้าวครับ เย็นวันนั้นแม่ทำกับข้าวที่เถียงนา แม่ถามน้าจ่อยว่า เพื่อนเองมากี่คน น้าบอกว่าเพื่อนมาช่วย13คน แต่พอตอนมากินข้าวแม่นับยังไงนับได้แค่12คนเท่านั้น จึงคิดว่าอีกคนเขาคงไม่หิวละมั้ง เลยไม่ขึ้นมากิน พอกินข้าวเย็นเสร็จหมดทุกคนแล้ว ก็ลงมาตีข้าวในลานต่อครับ ตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มกว่าๆได้ยินน้าจ่อยคุยกันว่าอยากสูบยาเส้น แต่ยาเส้นนั้นมันอยู่ที่เถียงนาที่แม่ผมนอนอยู่ครับ พอสิ้นเสียงมีมือหนึ่งมาจับมือแม่มือนั้นเย็นเยือกมาก แม่จึงจับห่อยาเส้นใส่มือนั้นพอคิดว่าคงเป็นเพื่อนน้าจ่อยที่มา แต่ก็แอบคิดในใจว่า ทำไมมันมาเร็วจังวะ สักพักเวลาผ่านไป15 นาที มีคนวิ่งมาเถียงนา พี่ เอายาเส้นมาให้หน่อย เอา แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เองมาเอาเหรอ เปล่ายังไม่ได้มาเลย ทุกคนก็อยู่ที่ลานกันหมดนู่น ผมก็เพิ่งวิ่งมานี่แหละ แล้วแม่ก็มองไปที่ห่อยาเส้น มันยังวางอยู่ข้างมุ้ง ตรงที่แม่หยิบใส่มือนั้น แม่เองก็รู้แล้วและข่มตานอนจนเช้า แม่เล่าให้พ่อกับน้องฟังว่า เรื่องเมื่อคืนที่แม่เจอทุกคนลงความเห็นเดียวกันว่าคงเป็นผีน้าอ่วม คงมาช่วยเพื่อนๆตีข้าวละมั้ง แม่จึงบอกน้าจ่อยลองนับดูดีๆว่าเพื่อนมาช่วยกี่คนถึงจะนับกี่รอบก็ตามแต่ก็นับได้12คน เฮ้ย แล้วเมื่อคืนทำไมกูนับได้13คนวะ น้าจ่อยอุทาน ส่วนทางบ้านยายพาน้าจ่อยไปงานศพส่วนงานศพที่ไปก็คืองานศพน้าอ่วมนะครับ คนในงานมองหน้าน้อยแปลกๆโดยเฉพาะญาติของน้าอ่วม ยายพาน้าน้อยเข้าไปช่วยงานในครัว มีคนพูดเข้าหูให้ได้ยินว่า นี่ไงนี่ไง ไอ้คนนี้ไงที่อ่วมผูกคอตาย ก็ผู้หญิงคนนี้แหละ ต่างพากันซุบซิบนินทาจนน้าอยู่ไม่ได้ก็เลยรีบกลับบ้านนะครับ ยายเล่าว่าน้าน้อยเองก็รู้สึกผิดนะครับ จนถึงวันเผาน้าน้อยกลัวมากๆตอนขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ไม่กล้ามองหน้าศพกลัวภาพติดตาครับ ยายก็เลยแอบมองนิดนึงเล่าว่าน้าอ่วมตายตาไม่หลับ สัปเหร่อเอามือลูบปิดแล้วแต่ก็หลับไม่มิดครับน่ากลัวมากๆงานศพผ่านไปเหมือนทุกอย่างจะปกติดี แต่ดูเหมือนว่าน้าน้อยจะจิตตกนะครับ ได้ยินเสียงอะไรก็กลัวไปหมด จะเข้าห้องน้ำแต่ละทียายต้องลงมาเฝ้าหน้าห้องน้ำครับ ตอนนั้นแม่ใกล้จะคลอดผมแล้ว พอดีเกี่ยวข้าวเสร็จ พอดีข้าวขึ้นเล้า ประมาณเดือนกว่าๆแม่ก็คลอดผม สมัยก่อนไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะครับ แม่เล่าว่าเอารกผมไปฝังใต้บันไดบ้าน แล้วเอาน้ำโปะไว้หนาๆ ไม่อย่างนั้นกระสือจะมาขุดเอานะครับ มันเป็นความเชื่อเรื่องการฝังรกก็เพื่อให้คนนั้นไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดเองแล้วครับ ตอนแม่อยู่ไฟที่ชานเรือน คืนแรกเลยประมาณ 2:00 ทุกคนในบ้านหลับหมด มองมองลอดพื้นไม้ ก็เห็นว่ามีแสงไฟดวงสีส้มๆแดงๆ ตรงน้ำค่ำข้างล่างนะครับ แม่เขี่ยขี้ไฟร้อนๆแดงๆลงรู แล้วแสงก็ดับไปครับ หลังจากนั้นไม่นานน้าน้อยก็แต่งงานกับน้าพุธ ทั้งเขยใหญ่เขยเล็กเข้ามาอยู่ด้วยกัน ทุกอย่างมันจะราบรื่น ยายได้ยินข่าวแว่วๆว่า เรื่องเนื้อความในจดหมายลาตายของน้าอ่วม ทำนองว่าจะตามเอาของที่น้าน้อยรักมาอยู่ด้วย แต่จริงๆบ้านเราไม่มีใครได้อ่านจดหมายฉบับนั้นนะครับ แต่คนที่ได้อ่านแล้วเขาเอามาเล่าให้ฟังทำนองสาปแช่ง น้าอ่วมจะตามน้าน้อยไปทุกที่ ไม่มีใครแก้ไขอดีตได้ น้าน้อยก็แค่ไปวัดทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้าอ่วมเท่านั้นนะครับ และหลังจากนั้นต่อมาได้ไม่นานน้าน้อยก็ท้อง ตอนนั้นน้าพุธอยากออกเรือน เพราะยายแบ่งที่ทำกินให้แล้วคนละ20 ไร่ และแบ่งที่ปลูกบ้านให้อีกต่างหาก แต่ตอนนั้นยายยังไม่ให้ออกเรือนนะครับ เพราะว่าน้าน้อยได้ท้องอยู่ ไว้คลอดแล้วแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกก่อน ค่อยย้ายออกไปทีเดียว ตอนนี้ให้อยู่กับยายไปก่อน แม่ว่าจริงๆแล้วเราเกิดก่อนน้อง13 เดือน แต่ว่าน้าน้อยคลอดก่อนกำหนดครับ อายุครรภ์เพิ่งได้แค่7 เดือน น้องเกิดมาเป็นผู้หญิงตัวเล็กมาก และตอนคลอดก็ไม่ร้อง ป้อนนมก็ไม่กิน คือนิ่ง นิ่งมากๆครับ แต่ยังหายใจอยู่ แล้วสักพักน้องก็หายใจรวยริน ยายอุ้มน้องวิ่งไปให้หมอทำเป่ากระหม่อม แต่เงียบไม่มีสัญญาณตอบรับ ตาหมอทำบอกกับยายว่า เขาแค้นแรงมากนะ แต่ฝั่งเราก็เหมือนมีของดีคุ้มครองครับ เขาถึงทำอะไรได้ไม่มาก ยายกระเตงหลานไปบ้านหมอทำอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อให้ช่วยเป่า เพราะยังมีหวัง ก็อีกเหมือนเดิมครับ ยายอุ้มหลานขึ้นมาบนบ้าน เข้าไปปลอบใจน้าน้อย ทำใจเถอะนะลูกเอ้ย แล้วหันมาบอกน้าพุธ พุธเอ้ย ไปขุดหลุมเตรียมฝังศพ น้าน้อยกอดน้องร้องไห้ปิ่มจะขาดใจ อย่าเพิ่งฝังเลยนะแม่ ขอดูให้แน่ใจสักคืนหนึ่งก่อน เผื่อลูกจะฟื้นคืน ยายก็สงสารน้าเลยไม่ห้ามอะไรครับ ตอนเย็นชาวบ้านได้ยินข่าว คนในหมู่บ้านก็มาทักถามไถ่กัน มียายคนหนึ่งแนะนำว่าให้ไปเป่ากับลุง แกไม่ใช่หมอธรรมนะ แต่แกมีวิชาคาถา แต่ไม่ได้เปิดสำนัก เอาวะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ ลองดูแล้วกัน ยายก็กระเตงหลานไปหาหมอคนนั้นทันที พอลุงสวดคาถาสักพัก แล้วก็อมน้ำมนต์พ่นใส่ร่างน้อยๆ เสียงร้องจ้าตามมาทันที ขี้แตกเยี่ยวราดตรงนั้นเลยนะครับ พอกลับมาบ้านก็เหมือนเด็กปกติทั่วไป ตั้งแต่นั้นลุงก็ได้บอกว่า น้องคือลูกสาวของลุง น้องจะแข็งแรงอยู่เป็นสุข แต่ก่อนคนเก่าคนแก่โบราณเรียกโรคนี้ว่ากำเริบนะครับ พอน้องเริ่มโตประมาณ1 ขวบ น้าพุธก็พาน้าน้อยออกเรือนมาอยู่นา ไกลจากบ้านประมาณ3 กิโลเมตร แต่ก่อนไม่มีรถนะครับ เดินกะดินรุงรังแดงๆฝุ่นตลบ ผ่านป่าผ่านหนอง ผ่านทุ่งนา อยู่มาเรื่อยๆประมาณ 7-8 ปี น้าน้อยท้องครับ แกดีใจมากๆ ตั้งแต่กินอยู่กับน้าพุธ น้าน้อยไม่เคยคุมกำเนิดเลยนะครับ น้าท้องได้ประมาณ3 เดือนจะเข้า4 เดือน คืนนั้น น้าน้อยฝันเห็นน้าอ่วม มายืนอยู่หน้าบ้านเหมือนเข้ามาในบ้านไม่ได้ จ้องมองมาที่น้าน้อย ตาเขม็งแล้วอยู่ๆน้าอ่วมก็ยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวมากๆครับ แล้วอยู่ๆคอก็หักพับลง ตาถลนออกมาแต่ปากยังยิ้มอยู่นะครับ น้าน้อยสะดุ้งตื่นทันที แล้วก็มาเล่าให้แม่ผมฟัง แม่ผมก็เลยปลอบน้องว่าไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่ฝันไป สายมาหน่อยประมาณ10 โมงกว่าๆน้องวิ่งมาบอกแม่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  รีบไปที่บ้านเร็ว ไปดูน้าน้อยหน่อยน้าน้อยอยู่ในห้องน้ำไม่รู้เป็นอะไร พอแม่ได้ยินแม่ก็รีบวิ่งไป พอแม่ไปถึงภาพที่เห็นคือน้านั่งอยู่ที่พื้นห้องน้ำ เลือดท่วมขาเป็นกองกองเหม็นกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งแม่รีบพาน้าส่งโรงพยาบาลทันทีครับ สรุปเด็กเสียชีวิตแล้วนะครับ หมอถามว่าล้มหรือเปล่าน้าบอกไม่ได้ล้ม ปวดท้องเข้าห้องน้ำพอเดินเข้าไปยังห้องน้ำยังไม่ถึงชักโครกเลย เลือดก็ไหลออกมาไม่หยุด ส่วนทางหมอก็ตรวจร่างกายมดลูกก็ปกติดีครับ หมอให้พักฟื้นและให้ยาบำรุงมากิน ปีต่อมาน้าน้อยท้องอีกรอบหนึ่งครับ หนังม้วนเก่าเลยครับกำลังจะเข้าเดือนที่ 4ก็แท้งอีกเหมือนเดิม เหมือนว่าพอจะมีเรื่องร้ายๆเกิดกับตัวเองน้าน้อยต้องฝันเห็นน้าอ่วมทุกๆครั้งนะครับ จนพอเราเริ่มโตและจำความได้พอรู้เรื่องบ้าง ตอนนั้นผมอยู่ประมาณป.6 นะครับน้าน้อยมาที่บ้านผมตั้งแต่เช้าเลย ร้องไห้มาด้วยไอ้เราก็งงคือตอนนั้นผมไม่รู้ว่าน้าผมท้องนะครับ3 ปีซ้อนแล้ว แต่น้าก็มีความหวังเพราะน้าแกอยากมีลูกครับที่ร้องไห้มาหาแม่ตั้งแต่เช้ามืดก็เพราะเมื่อคืนฝันว่า น้าอ่วมมายืนหัวเราะอยู่หน้าบ้านเหมือนเช่นเคยครับ แม่รีบพาน้าน้อยมาหายายที่หมู่บ้านยายเอาที่นอนออกมาปูแล้วให้น้าน้อยอยู่เฉยๆยายกับแม่นั่งเฝ้าอยู่ตลอดทั้งคืนเลยครับ กลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีกับน้าอีกแต่แล้วมันก็เป็นตามที่ทุกคนได้คิดไว้ครับแต่ว่าครั้งนี้น้าไม่ได้ปวดท้องนะครับแต่อยู่ๆเลือดก็ไหลออกมาเองครับ ทีนั้นยายกับแม่ต่างมองหน้ากัน ยายตะโกนน้าพุธ รีบไปเหมารถพาน้าน้อยส่งโรงพยาบาล สรุปวันนั้น ก็ไปไม่ทันอีกตามเคยครับ บ้านผมกับโรงพยาบาลห่างกันประมาณ30 กิโลเมตรครับ น้าน้อยร่ำไห้หมดหวังแล้วด่าสาดเสียเทเสีย ต้องการอะไรทำไมต้องจองเวรจองกรรมกับกู ต่อมา น้าให้หมอฉีดยาคุมไว้เลยครับแกบอกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจอีกทีหลัง ผ่านมาอีกหลายปีตอนนั้นผมอายุ14 ปีครับ น้องลูกน้าน้อยอายุประมาณ13 ปีมีโรงงานจะมาเปิดแถวบ้านน้าพุธ โรงงานซื้อที่ดินแถวนั้นเกือบ100 ไร่และที่ของน้าพุธ ก็ติดไปด้วยนะครับ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าน้าพุธมีที่อยู่กี่ไร่นะครับ ย่าแม่น้าพุธขายที่ได้เงินประมาณ3 ล้าน แบ่งให้น้าพุธกับน้องสาวคนละราวๆ700,000 บาทครับตอนนั้นน้าพุธ กลัวว่าญาติจะรู้ว่ามีเงินก็โกหกพี่น้องว่า ย่าแบ่งให้แค่100,000 กว่าบาท น้าน้อยกับผัวกลัวพี่น้องจะมายืมเงิน เหมือนว่าทุกอย่างจะดีนะครับมีเงินมีทองมากมายน้าพุธนำเงินไปซื้อวัวมาเป็นฝูง ลงทุนไปประมาณ 140,000 บาท เลี้ยงไปได้ประมาณ1 ปีกว่าๆน้าพุธอยากไปทำงานเมืองนอกก็มีนายหน้ามาติดต่อได้ขายวัวฝูงนั้นในราคาแค่ 60,000 บาท แบบว่าขาดทุนย่อยยับเลยครับ มีคนในหมู่บ้านที่จะไปต่างประเทศพร้อมกัน7 คนทำเรื่องอยู่นานถ่ายรูปโน่นนี่นั่นอยู่หลายอาทิตย์ และนายหน้าก็มาเก็บเงินก่อนครับ ตอนนั้นนายหน้าเก็บเงินไปประมาณคนละ100,000 กว่าบาท และแล้วนายหน้าก็หายไปกับสายลม ในปีเดียวกันเงินก้อนที่ขายที่ได้ น้าพุธก็เอามาซื้อรถไถแบบเดินตามนะครับจอดไว้ใต้ถุนบ้าน แล้วก็เช่นเคยครับอยู่ได้ไม่นานมันก็หาย ยายเริ่มไม่ไหว พาน้าน้อยกับน้าพุธไปดูดวงกับพระ พระท่านได้บอกว่าเขายังไม่ได้ไปไหนนะโยม มันยังไม่ถึงคาดของเขา เขายังไปผุดไปเกิดไม่ได้หรอก เขาจึงยังวนเวียนไม่ไปไหนไง จริงๆแล้วยายเองก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเขาเข้าใกล้เราไม่ได้มันก็ดีมากพอแล้ว จริงๆแล้วเหมือนกับรู้แค่ว่าเขายังวนเวียนไม่ได้ไปไหน นานๆมาทีพร้อมเหตุร้ายๆ2 ปีต่อมาแต่แล้ววันนั้นลูกสาวคนเดียวของน้าน้อยตามผู้ชาย ฝ่ายเราก็ไปตามผู้ชายมารับผิดชอบ ตกลงว่าเขาจะมาแต่งพอถึงวันนัดฝ่ายชายไม่มา อายชาวบ้านเข้าไป2 เท่าเลยครับน้าน้อยกีดกันน้องกับผู้ชายคนนั้นนะครับน้าน้อยพาน้องหนีมากทม.อายที่จะอยู่จุดๆนั้นครับ พากันมาค้าขายทั้งครอบครัวอยู่ได้สักพัก น้องก็แอบหนีไปหาผู้ชายคนนั้นอีก เริ่มเข้ายุคที่มีมือถือทุกๆอย่างจึงดูง่ายไปหมด น้าน้อยฝืนลูกสาวไม่ได้จึงยอมให้ฝ่ายชายมาอยู่กินกับลูกสาว โดยที่ไม่ได้แต่งงานกันตามประเพณี น้าพุธก็เลยรับไม่ได้เกลียดขี้หน้าลูกเขย และพ่อแม่ฝ่ายชายจึงขอเลิกกับน้าน้อยต่างคนต่างอยู่น้าน้อยกับน้องช่วยกันค้าขายเหมือนจะดีขึ้น แต่เปล่าเลยปี 2554 น้องท้องเป็นธรรมดาที่มีผัวก็ต้องท้องได้ น้องยังออกไปค้าขายปกตินะครับ น้าน้อยเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อมาขายบ้านอ้างกับยายว่าบ้านหลังนี้มีอะไร ยายก็ไม่ขวางนะครับยอมให้ขายอยู่บ้าน 2-3 วันน้าก็กลับกทม.เหมือนเดิมแต่ในจังหวะนั่งรถทัวร์กลับคืนนั้นขณะที่หลับอยู่บนรถ น้าน้อยก็ฝันว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆคือน้าอ่วม นั่งหันหลังมาทางน้าน้อยตลอดเวลาหลายปีที่เคยฝันเห็นมา เขาไม่เคยพูดเลยแต่ว่าวันนี้มึงหนีกูไม่พ้นหรอก น้าน้อยสะดุ้งเฮือกจ้องคนที่นั่งอยู่ข้างๆตาไม่กระพริบ คิดในใจไม่ใช่แล้ว น้ารีบโทรหายายกลางดึกคืนนั้นเลยนะครับทุกๆคนพอรู้ก็ต่างตกใจคนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือน้องนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนคิดไว้ สายๆของวันต่อมาน้องก็ปวดท้องแฟนน้องก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพอไปถึงหมอก็ฉีดยากันแท้งให้ พอเวลาผ่านไปค่อนวันหมอก็มาบอกว่าหัวใจน้องเต้นอ่อนมากนะโอกาสรอดแทบไม่มีเลยที่ยังยื้อชีวิตไว้ได้ขนาดนี้ก็เพราะว่ามาถึงมือหมอเร็วทันท่วงที หมอเอาเด็กออกและขูดมดลูกเรียบร้อยครับ ในปีพ.ศ. 2554 ถึงพ.ศ. 2555 น้าน้อยขายที่มรดกที่ยายให้จนหมดเลยนะครับที่ตรงนั้นยังเป็นสปก.ราคาจึงถูกมาก ยายพยายามห้ามแล้วแต่ก็เกินจะสุดราคาที่น้าขายทั้งหมดรวมๆบ้านด้วยได้ราคาราวๆ 1,500,000 บาทซึ่งจริงๆแล้วถูกมากเลยนะครับ น้าทยอยขายที่ละแปลง เรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดตอนนี้เจ้าของแปลงที่ดินตรงนั้นก็ถือหลายมือทุกๆคนต่างมีสัญญาซื้อขายในมือ แต่ใบสปก.อยู่ในธนาคาร ติดหนี้ธกส.อีก 300,000 บาท ยายมารู้ทีหลังว่าน้าติดการพนันก็ตอนที่น้าน้อยหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว พี่น้องที่เคยช่วยเหลือตอนนั้นหันหน้าไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน ปีพ.ศ. 2556 น้องท้องอีกรอบ ยายไปที่วัดประจำหมู่บ้าน บนบานศาลกล่าวว่าถ้าหลานคนนี้เกิดมาปลอดภัยแข็งแรง สมบูรณ์ยายจะมาบวชชีแก้บน3 เดือนสรุปว่าได้เลี้ยงครับ ยายเลยต้องไปแก้บนบวชชี3 เดือนตามระเบียบ ส่วนน้าน้อยตอนนี้ชีวิตเหมือนเดินถอยหลังครับ ติดหนี้รายวันที่บ้านนอกกลับบ้านก็ไม่ได้ กลัวว่าเจ้าหนี้จะฆ่าทิ้ง แรกๆแม่กับผมก็ช่วยอยู่นะครับแต่หลังๆนี้เริ่มไม่ไหวเหมือนได้ใจว่าเดี๋ยวน้องๆก็ยื่นมือมาช่วยเอง ปีพ.ศ. 2557น้าน้อยทะเลาะกับลูกเขย ที่ทะเลาะกับลูกเขยก็เพราะว่าอยากให้ลูกเขยช่วยใช้หนี้ตัวเองที่ก่อขึ้นมา ลูกเขยจึงพาน้องหนีนะครับ ไปตั้งหลักปักฐานที่จังหวัดอื่น โดยที่น้องเองก็เลือกแฟนไม่สนใจว่าคนที่เป็นแม่จะอยู่กินยังไงคือทิ้งไปเลยครับไม่ติดต่อมาหาเลย คงเป็นเพราะน้าน้อยไม่มีมรดกตกถึงมือลูกเขาเลยไม่คิดที่จะเลี้ยงดูครับ ตอนนี้น้าน้อยตัวคนเดียวหันหน้าไปทางไหนก็มืดมนไปหมด ส่วนเราก็แอบช่วยเขาบ้างเวลาที่แกไม่มีจะกินนะครับ พ่อผมห้ามยุ่งกับน้าน้อยเด็ดขาด เพราะไปอยู่ที่ไหนเดือดร้อนที่นั่น ต้องมีเรื่องทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เล่ามาจนถึงปัจจุบันแล้วนะครับ มันอาจจะไม่น่ากลัวเหมือนเพื่อนๆคิดนะครับ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือ ตอนฤดูเกี่ยวข้าวตีข้าวครับ คือกลุ่มคนที่มาช่วยข้าวในคืนนั้นมี 13 คนนะครับ แต่พอนับดีๆแล้วมันมีแค่ 12 คนครับ ฟังแล้วขนลุกเลยครับ ก็ไม่คิดว่าจะเอาบรรพบุรุษมาล้อเล่นนะครับ แต่มันคือความจริงที่ยายได้เล่าให้ฟังครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหลอนๆจากทางบ้าน สำหรับเรื่องนี้ขอตั้งชื่อว่าคำสาปแช่งผีตายโหงนะครับ สำหรับ EP นี้ Ghost Story ได้ถ่ายทอดเรื่องราวหลอนๆชวนขนลุกให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย